Ford Ecosport นะครับ เรามาดูรถหายากกันบ้าง สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปีสุดท้ายของ Ford Ecosport นะครับ เบาะจะคล้ายๆเฟียต้าเนาะ ลูกค้าสนใจเป็นงานหุ้มเรียบตามเบาะเดิมไม่เสริมเบาะนะครับ ในส่วนของอันนี้จะเป็นลายไลเนอร์เป็นตะเข็บคู่นะครับ แบบนี้เลย หนังดำด้ายครีม มีเหตุผลว่าทำไมด้ายครีม เพราะว่าลูกค้าสั่งตัวพรมพื้นสีฟ้าด้ายครีมล้อกันเลยแล้วก็ตัวพรมใยตัวนี้ทางร้านแถมให้นะครับ4ชิ้น สวยๆแบบนี้เลย ข้างหลัง งานเข้ารูปนะครับ สังเกตหัวหมอนได้ สวยเลย กระเป๋ามีให้ทั้งสองข้างเอาไว้ใส่ของนะครับ พับได้ตามปกติข้างหลังเราหุ้มทับไปเลยนะอันนี้ พับแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเอนขออนุญาตถ้าเอนแบบนี้ สวยงามแบบนี้เลยนะครับพรมพื้นข้างหลังก็เป็นแบบนี้ สวยแบบนี้ เข้ามาดูกันได้ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ